สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ได้ดีพามากินข้าวค่ะทุกคนค่ะ เอ่อกินแกงปลาค่ะทุกคนค่ะแกงปลาช่อนค่ะทุกคนใส่ใส่บักบวบค่ะทุกคนค่ะคิดฮอดบ้านเนาะ อ่ะค่ะมีมีกระติบข้าวค่ะนี่เป็นข้าวเหนียวและดินหนึ่งเองค่ะทุกคนค่ะ ขาวขาวอ่อนๆ หอมหอมอ่ะข้าวไหม้ค่ะทุกคนค่ะ แซ่บๆอ่ะ ต้องบอกว่าน้ำพริกหนุ่มเสียค่ะทุกคนค่ะเปรี้ยวเลยอ่ะเปรี้ยวจี๊ดเลยเสีย อู้ต้องไปเอาแจ่ว <laughs> แจ่วใหม่มาใส่ค่ะทุกคนค่ะโอ้ยเลยดี อ่ะ บ่ว่ากันเนาะเสียก็ตั้งไว้นี่แล้ว <laughs> ใครบอกไม่จะเสีย เอามาค่ะทุกคนค่ะ เข่าค่ะ แซ่บอ่ะทุกคน แบบสิว่ะ คือมันอาปากไงเนาะดีซะเนาะ <laughs> นี่กลาง เป็นกุลสตรีเท่าใดเราได้ดีอ่ะ อ่ะทุกคน เอาอีก แบบแซ่บเลยอ่ะ ถือปากถือ ใจ ถ้าเราได้กินอีหยังแซ่บๆนะเราก็สิคิดฮอดบ้านเรา อืมตำพริกผงไปก่อน ทุกคน บวบกับหวานๆจักหน่อยโอ้ย เข้ากันแรงทุกคนค่ะ อืม อืม รสชาติดีมากเลย มีก้าง อ่ะเห็นปะ ฮ้อนฮ้อนบ่เนี่ย อากาศมันฮ้อน เสียงละหน่อยเด้เด้เด้อ ฮอดบ้านเนาะ คนค่ะ ลมเย็นๆยามแล้งนี่ก็ มีลมอยู่แต่มันก็สิร้อนแม่นบ่ล่ะอยู่นาเราเนาะแต่ว่ามีลมเย็นดีเดะ พ่อคะเลดี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะฝากช่องน้อยๆของเลดี้นี่ล่ะฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะทุกคนคะค่ะทุกคนคะก็ฝากไปถึงญาติทางบ้านนะคะทุกคนคะเอ่อมื้อนี้น้องสาวหลาเลายกบ้าน <laughs> ดีใจอยู่ค่ะแต่ว่าเมือบ่ได้นะคะทุกคนคะเลดี้ก็เพิ่งกลับบ้านเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะทุกคนคะค่ะน้องชายหลาเลาก็สิบินมื้ออื่นค่ะก็ขอให้เพิ่นปลอดภัยนะคะถึงบ้านด้วยความปลอดภัย <laughs> ฝากคิดฮอดคิดถึงทุกๆคนค่ะยกบ้านก็ขอให้มีโชคมีลาภอ่าเจริญเจริญนะคะถึงบ่ได้กลับก็ส่งใจ อ่าไปให้ตลอดนะคะอ่าขอให้มีความสุขทุกๆคนค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เลดี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ ค่ะเลดี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะแกงบักบวบใส่ปลาแซ่บค่ะคิดฮอดบ้านคิดฮอดอีหลี บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ